สวัสดีทุกๆท่านนะครับเด้อนะครับมาพบกับครูเที่ยงนะครับผมในคลิปนี้นะครับมาพบกับไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดวันนี้นะครับได้มาอีกตัวหนึ่งครับผมตัวมือว่านนี่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม เอาไปส่งเรียบร้อยนะครับสำหรับYamaha PSR 540 นะครับมือว่านนี่โอ้สภาพใหม่ๆ นะครับผมเอาไปส่ง ที่คุณพ่อผู้ช่วยนะครับที่คุณพ่อผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่อำเภอ โกสุมพิสัย นะครับสำหรับตัวนี้มาใหม่ครับ ไอ้น้องกันนะครับ PSR 640 นะครับตัวนี้จะเป็น 640 เด้อนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเช็ค เสียงเช็คอย่างนะครับ ไลฟ์สดนะครับท่านใดเราฟังอยู่ใส่กันแน่ครับผมคอมเมนต์ได้นะครับคอมเมนต์ได้ นะครับผมขออนุญาตอ่านเบิ่งคอมเมนต์ไปน้ำนะครับ เดี๋ยวปรับสูงโพดนะครับเนาะ ลงจักหน่อยนะครับ ท่านใดเราฟังอยู่ใส่นะครับคอมเมนต์นะเห็นน้ำไหมครับผมสวัสดีทาง ช่องคุณพอเจริญยนต์พยักนะครับผมสวัสดีครับผมเฮียสวัสดีไอเฮียนะครับผม ตอนนี้เข้ามาใหม่นะครับเป็น ยุค 90 ก็ว่าได้นะครับแต่ว่าเสียงนี่โอ้ นี่ครับ มีตัวไวเลชั่นนะครับตัวโซโล่ซี่โตนะครับตัวนี้ ลองฟังเสียงครับ เสียงเป็นไงครับผม เสียงชัดเจนไหมครับหรือว่าดังแห้งโพด ดังแห้งโพดหรือดังคอยโพดครับ ถ้าเสียงชัดเจนกดยังไงนะครับผม สวัสดี คุณบัญชานะครับ สวัสดี12ท่าน 12ท่านนะครับ อยุธยาสวัสดีครับผม เสียงชัดเจนขอบคุณครับ สวัสดี14ท่านนะครับ ฝั่งลาวสวัสดีครับ สวัสดีนะครับไอ้ไส้จากฝั่งซ้ายครับผม สวัสดี19ท่านครับผม ที่สปป.ลาวมีสาขาไหมบ่มีนะครับเด้อคุณยังบ่ได้มีสาขาครับ นะครับผมเดี๋ยวหยุดคุยกันก่อนครับเนาะสวัสดีทั้ง18ท่านนะครับสวัสดีช่องคุณบัญชานะครับสุดที่ระทึกบ่ครับแม่นบ่ครับอ่านถึงบ่สุดที่ระลึกบ่ นะครับสวัสดีคุณคำจันทร์นะครับเด้อสวัสดี คุณแสงนะครับสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับผม เราฟังอยู่ไสครับผมเสียงชัดเจนเนาะครับเนาะ เสียงชัดเจนรบกวนกดหนึ่งให้หน่อยครับถ้าเสียงชัดเจนรบกวนกดหนึ่งให้หน่อยเด้อ นะครับมารีวิวมื้อนี้ถ่ายทอดสดๆนะครับถ่ายทอดสดๆจาก ทางเพจนะครับครูเที่ยงครูอ้อนแฟนเพจนะครับรบซอย ท่านใด อาจสิเข้ามาเบิ้งนะครับเด้อท่าน ใดหรือว่าท่านใดเข้ามาเบิ้งแล้วถือใจนะครับก็ จัดได้นะครับผมตัวนี้เป็นยังไม่มีเจ้าของนะครับผม Yamaha PSR 640 นะครับตัวนี้เป็นรุ่นเก่าในตำนานบอกเลยว่า ยุค 90 ก็ว่าได้นะครับเมื่อวานนี้หา 40 ไปแล้วนะครับหา 40 ไปแล้วมีเจ้าของเรียบร้อยนะครับเอาไปส่งที่ คุณพ่อผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับเพิ่นเอาไป ฝึกเล่นนะครับเนาะเพิ่นเอาไปฝึกเล่นนะครับตัวนั้นสภาพไม่เอี่ยมเลยตัวนี้กับบ่ต่างกันครับแต่ตัวนี้เปลี่ยนเป็น USB ให้เรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้ไม่เอี่ยมนะครับก็ถือว่าไม่นะครับแต่ว่าเก่าเก็บเนาะตัวนี้บอกเลยว่าเป็นรุ่นเก่าเก็บเพราะว่าดูจาก ปุ่มนะครับ บางรุ่นนี่บางตัวนี่นะครับผมมันสิซึกเบิดแล้วนะครับถ้ารุ่นอายุประมาณเนี่ยนะครับรุ่นอายุประมาณนี้ประมาณ30 20 30 ปีเนี่ยครับมันสิซึกนะครับมันถ้าได้ใช้งานมากๆเนี่ยครับ ห้อยกดปุ่มกดเนี่ยมันจะเป็นห้อยมือจังซี่นะครับมันจะเป็นห้อย นะครับตัวนี้มันบ่มีห้อยแสดงว่าบ่ได้ผ่านการใช้งานสมบูรณ์สมบัติหน้าจอชัดเจนนะครับ บ่มั่นใจว่าในวิดีโอนี่เห็นหน้าจอชัดเจนบ่ นะครับ เดี๋ยวกูเรียงเสียงให้เบิ่งไกลๆเด้อหน้าจอ นะครับรีวิวก่อนนะครับผมตัวนี้เปลี่ยนเป็น USB เรียบร้อยนะครับผมเปลี่ยนเป็น USB เรียบร้อยแล้วนะครับตอนมันจะเป็นแผ่นดิสนะครับผมตัวนี้มันจะเป็นแผ่นดิสมันจะก่อนนะครับ เสียงแซกโซโฟนนะครับรุ่นนี้มีคุณสมบัติอีกหนึ่งก็คือมี variation 4 ตัวนะครับบอกไงว่ามีปุ่มโซโล่อยู่4ปุ่ม นะครับมีจังหวะก็คือมีจังหวะอยู่ในนี้นะครับมีจังหวะซ้อนกันเนี่ยอยู่4จังหวะ นะครับในจังหวะเดียวนะครับมันจะมีปุ่มถ้าผู้ใดเล่น ตระกูล E นะครับตระกูล E นี่ก็ดีแต่ตระกูล E นี่สิมีแค่ปุ่มเดียวนะครับจะมีปุ่ม auto fill เนี่ยหรือว่าปุ่มโซโล่นี่นะครับมันจะมีแค่อันเดียวนะครับเวลาเขากดมันก็จะกดสลับไป A กับ B สลับไปสลับมานะครับแต่ตัวนี้มันจะ A B C D เนี่ยมันแยกกันเลยครับเนี่ย C ปุ่มเลยนะครับ แล้วก็มีอีกนึงก็คือ multipad ครับ เนี่ยเห็นไหมครับ multipad นี่เข้าไว้ถ่ายยังไว้ดีครับเอาไว้เวลาเล่นเขานะเอาไว้กดเล่นสิครับ แต่เสียงที่อีกนึงก็คือเสียงแซกโซโฟนนะครับเนี่ยโอ้โหเสียงมักรุ่นนี้ นี่ครับเสียงแซกโซโฟนเขาเนี่ย บ่ธรรมดาครับผม นี่ครับเสียง จังหวะนะครับก็จะลงเลยประมาณ3จังหวะนะครับแต่ละชุดนะครับคุณได้เห็นไว้เป็นชุดเป็นชุดไปให้แล้วนะครับผมชุดนี้สิมี begin นะครับ begin แล้วก็จะเป็น เปลี่ยนเสียงครับ นะครับไอ้จังหวะ begin หรือออกโบเลโรนะมันจะอยู่ร่วมกัน นะครับอันนี้เราก็สิเป็นอีกจังหวะนึงคือเป็นจังหวะช้าๆนะครับ อ๋อมันมี freeze ได้ครับปุ่มมีปุ่ม freeze ครับ freeze คือล็อกจังหวะนะครับ นะครับอันนี้คือจังหวะที่อยู่ในชุดนี้นะครับมันก็จะมีเขาของมาสไตล์นี่ครับ มันจะมีจังหวะ อันนี้มันจะมี มันก็จะมีไอ้อย่างก็ผู้ไทยอยู่น้ำกันนะครับเวลาโหลดนะครับนี่กดโหลดนะครับมันจะใช้ปุ่มนี้นะครับโหลดนี่คือเขาสิโหลดจากแฟลชไดรฟ์ลงมานะครับจะเป็นชุดนะครับมันจะเป็นชุดลงมานะครับเดี๋ยวก็สิโหลด ชุดที่1นะครับ01นะครับ เขาก็กด next นะครับสองเทือนะครับเขาก็ถามว่าให้ yes นะครับเขากดโหลด all นะครับ โหลด all นี่หมายถึงโหลดทั้งหมดนะครับทั้งเสียงทั้งจังหวะไม่ใช่ลงมานำกันนะครับเขาบ่ต้องไปเลือก แต่งเสียงไม่เขาบ่ต้องไปเลือกจังหวะว่า จังหวะช้าจังหวะเร็วนะครับมันจะลงมา พูดง่ายๆคือมันจะเป็นแพ็กเกจลงมาเลยนะครับมันจะเป็นชุดลงมา อยู่ในแฟลชไดรฟ์นี่นะครับอันนี้แถมให้นะครับอยู่ในแฟลชไดรฟ์นะครับแฟลชไดรฟ์นี้ก็จะแถมให้ นะครับ เนี่ยเสียงกีตาร์นะครับ เสียงกีตาร์เสียงกีตาร์ล่ำเนี่ย ดังดีมากเลย นะครับ PSR 640นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็น650เนี่ยมันจะเป็น PSR S 650เนี่ยมันจะแซมเสียงได้ นะครับนี่ก็โหลดครับนี่ครับมันก็สิแลนนะครับ ตอนนี้now loading นะครับ แต่คือกำลังโหลดอยู่มันก็สิโหลดขึ้นมาจนขึ้นเต็มนะครับเต็มไม่ใช่สิแล้วนะครับ ใส่เวลาอยู่ ประมาณนึงนะครับเพราะว่าเวลาโหลดนี่มันโหลดทั้งเบิดนะครับเนี่ยเรียบร้อยแล้วครับเข้ากับกด exit นะครับ exit ปุ๊บนี่ครับโหลดปุ๊บ มาเบิ่งว่าตัวนี้มันมีจังหวะใดแน่นะครับ กดปุ่มฟีดออกก่อนนะครับ จะมีจังหวะไอ้นี่มาพร้อมนะครับจังหวะ มโหรีอีสานมาพร้อมนะครับ ไหนมาครับ มาลองฟังไปครับ การผสมเสียงครับ ปกติมีเสียงโหวตเข้ามานะครับเนี่ยสังเกตครับมันจะมีเสียง เนี่ยมันจะมี voice R ที่2เนี่ยคืออันเนี้ยมันจะมี R1 กับ R2 นะครับ R1 ก็คือ เนี่ยเสียงกีตาร์เสียงพิณอย่างเดียวนะครับเสียงอันนี้ที่เป็นเสียงโหวต เนี่ยเพิ่มเข้ามานะเขาสามารถปรับได้ นะครับสามารถปรับได้ว่าเขาเสียงตัวใดขึ้นนะครับ เนี่ย เสียงโหวตมันขึ้นเห็นไหมครับเสียงโหวตมันดังเท่ากันละ สามารถปรับได้ครับเขาก็เล่น รุ่นนี้เสียงใสมากครับ นะครับแล้วก็จะมีจังหวะอุทัยครับผม อันนี้จังหวะเดียวนะครับจังหวะแยกกันนะครับแยกตัวก็จะเป็นคนละจังหวะ A B C นะครับ ออกลงบัดพร้าวครับผม โอเคนะครับผมอันนี้เป็นจังหวะลมพัดพาวนะครับภูไทยนะครับอยู่ในจังหวะเดียวกันนะครับเลือกใช้เลย4ปุ่มนี่คือข้อดีของรุ่นนี้ ที่มันมีตัวโซโล่หลายตัวนะครับกด exit แล้วก็จะมีจังหวะ สามช่านะครับอยู่ในอันนี้นะครับในชุดนี้ เนี่ยจะชาครับ โบเลโรบิกินนะครับ แล้วก็จะมีกลองยาวด้วยนะครับผมมีกลองยาวพร้อมนะครับ ผมถ้าสนใจติดต่อเข้ามาครับเด้อตอนนี้พร้อมเปลี่ยน USB เรียบร้อยนะครับบอกเลยว่าตัวนี้นี่ สภาพไม่ธรรมดานะครับสภาพดีเลยนะครับอาจจะ เก่าเก็บจังน้อยนะครับแต่ว่าสภาพสวยนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับผม เดี๋ยวผู้เรียนขออนุญาต นี่มาเบิ่งใกล้ๆนะครับผมนี่มาเบิ่งใกล้ๆเบิ่งจอก่อนนะครับอันดับแรกดูจอก่อน นะครับเห็นไหมครับจอเหลือทุกเส้นนะครับผมไม่มีบ่มีจอลายนะครับไม่มีจอลายนะครับจอชัดทุกเส้น นะมาเบิ่งฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับตัวนี้จะมี pitch bend นะครับโยกเสียงด้วยนะครับนี่เบิ้งหน้าลำโพงครับ นี่ครับหน้าลำโพงสวยๆนะครับหน้าลำโพงสวยๆเลยนะครับนี่เบิ้งสังเกตจากปุ่มกดได้ครับ ถ้าตัวไหนที่ใช้งานนะครับสมบุสมบันเนี่ยมันกระสิเป็นห้อยนิ้วห้อยถลอกปอกเปลือกนะครับ ตัวนี้เป็นช่องหูฟังนะครับนี่ทุกอย่างเสียไว้บ่ให้มันออกลำโพงนะครับนี่ตัวนี้เปลี่ยน USB เรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับ นี่ เปลี่ยน USB เรียบร้อยนะครับแต่ก่อนมันจะเป็นแผ่นดิสนะครับแต่ก่อนจะเป็นแผ่นดิสนะครับเป็น USB มันกระสิ สะดวกสบายนะครับในการใช้งานนะครับข้อมูลกสิเขาก็สามารถเก็บโหลดลงคอมพิวเตอร์ไว้ อันนี้คุณเรียกแถมให้นะครับแถมแฟลชไดรฟ์ให้เลยนะครับผมนี่ นะครับตัวนี้นะครับเบิ้ง ชัดๆนะครับเบิ้งปุ่มชัดๆเลยนะครับเนี่ยริมคีย์ก็ยัง แน่นนะครับยังแน่นดีนะครับอันนี้เป็นคีย์เดิมนะครับอาจจะออกเหลืองน้อยนึงนะครับเหลืองน้อยนึงก็บ่ได้ถือว่าเหลืองแบบ เหลืองแห้งนะครับถ้าเหลืองแห้งก็จะเป็น <laughs> ก็ยังตัวนั้นนะครับของเปียโนไฟฟ้าคู่เรียนตัวนั้นมันจะเหลืองแห้ง เอานะครับลืมบ่ทันได้แจ้งราคาเนาะตัวนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับเด้อเปลี่ยน USB เรียบร้อยนะครับเปลี่ยน USB เรียบร้อย นะครับอันนี้จะเป็นอะแดปเตอร์เทียบนะครับผมอะแดปเตอร์เทียบ อะแดปเตอร์เทียบคือหยังอะแดปเตอร์เทียบก็คืออะแดปเตอร์ที่ บ่แม่นอะแดปเตอร์แท้นะครับนี่ แต่กูเรียงเขียนมาให้นี่ PSR 640นะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้ นะครับหนักนะครับผมหนัก แล้วก็บ่ต้องใส่ถ่านเลี้ยงจังหวะด้วยครับรุ่นนี้ครับรุ่นนี้ไม่ต้องใช้ถ่านเลี้ยงจังหวะนะครับ ใส่เป็น มันจะมีชิปของเขานะครับเก็บข้อมูลของเขา memory ของเขาเก็บในตัวเลยนะครับบ่ต้องใส่ถ่านเลี้ยงคือจัง630นะครับ540นี่สิต้องใส่ถ่านเลี้ยง นะครับอันนี้ก็จะเลือกจังหวะนะครับไว้1ไว้ R1 ไว้ R2 อันนี้จังหวะอยู่นี่ นี่ครับจังหวะก็อยู่นี่จังหวะลงไว้ก็จะมีสามช่าโบเลโรภูไทย ภูไทยแล้วก็ ลมพัดพร้าวนะครับอยู่ในนี้นะ PSR 540นะครับสภาพสวยๆนะครับผม เอาถ้าได้สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับเด้อนะครับเครื่องนี้มีเครื่องเดียวนะครับ640มีเครื่องเดียวนะครับเมื่อคืนนี้540ก็ไปแล้วนะครับผม540เมื่อคืนนี้ก็ไปเรียบร้อยนะครับเอาไปส่งเรียบร้อยแล้ว นะครับถ้าได้สนใจติดต่อเข้ามานะครับตัวนี้ ราคา 10,000นะครับผม 19,000 10,900 บาทนะครับบ่ฮอด 11,000นะครับ 10,900 บาทนะครับผม 10,900 บาทเด้อท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาครับ0815747015นะครับเบอร์ครูเที่ยงนะครับ0815747015นะครับผมโอเคนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ